ด่วนประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมรายชื่ออำเภอต่อไปนี้อุตุประกาศเตือนพายุฉบับที่ สี่ถึงหก พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนในช่วงเที่ยงวันนี้มินจะพามาดูและติดตามประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในรายอำเภอรวมถึงแนวโน้มฝนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของพายุมานยีรวมถึงแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูและติดตามในด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศแจ้งเตือนพื้นที่รายอำเภอและจังหวัดที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีบริเวณอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์บ้านนาสารเวียงสะบ้านนาเดิมพุนพินเคียนซาพระแสงชัยบุรีดอนสักเกาะพะงันและเกาะสมุย ส่วนนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนังเฉลิมพระเกียรติพระพรหมร่อนพิบูลจุฬาภรณ์ขนอมทุ่งสงสิชนนพิตำพิปูนชวางท่าสาลาพรหมคีรีลานสกาเชียนใหญ่ชะอวดและหัวไทร จังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังวังวิเศษย่านตาขาวห้วยยอดนายงและปะเหลียนจังหวัดสตูลอำเภอเมืองสตูลทุ่งว่า มะนังควนกาหลงและควนโดนจังหวัดพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงและควนขนุนจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลากระแสสินสทิงพระควนเนียงบางกล่ำสิงหานครหาดใหญ่รัตภูมิระโนดจะนะเทพาและนาทวีปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีแม่ลานกระเพาะทุ่งยางแดงไม้แก่นยะรังสายบุรียะริงปานาเระมายอและหนองจิกยะลาอำเภอเมืองยะลากรงปีนังเบตงทานโตบันนังสตากาบังยะหาและรามันนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสศรีสงครามเจาะไอร้องแว้งบาเจาะยี่งอระแงะรือสอจะแนะสุขิรินสุไหโกรกสุไหปาดีและตากใบ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอ่างเก็บน้ำที่มีสถิติปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำมากกว่าความจุกักเก็บที่มีความเสี่ยงน้ำล้นอ่างเก็บน้ำและส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมบริเวณท้ายน้ำสำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่โดยเฉพาะเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาให้พิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบหรือผลกระทบบริเวณท้ายเขื่อนน้อยที่สุดระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลัก และแม่น้ำสาขาของแม่น้ำตาปี แม่น้ำตรังคลองชะอวด คลองลำคลองท่าแนะแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำบางนาราแม่น้ำโกรกและคลองตันหยงมัด ดังนั้นขอให้เฝ้าระวังและเตรียมการพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากระบายไม่ทันเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำเร่งกำจัดแนวกีดขวางทางน้ำพร้อมวางแผนการระบายน้ำให้เหมาะสมเตรียมแผนรับมือสถานการณ์น้ำหลากเตรียมพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องกล ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนได้รับทราบและอพยพทันทีหากเกิดเหตุการณ์นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุใต้ฝุ่นมานยีพายุใต้ฝุ่นมานยีบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนทางตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำและประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางในวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับอันหนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ กระทบ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน มีบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จะทำให้คลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศกำลังปานกลางจากจีน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมกระโชกแรง อากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง บริเวณที่มีฝน ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา และจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ลมกระโชกแรง จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาลมแรง จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ